ทำอยู่ทำอยู่นั่งทับ
โอเคเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแค่นี้นะแค่นี้นะโอเคมา
โอเค
มาสาม
ไม่หนูต้องลาดตัวก่อนแล้วถึงจะถอดออกได้
โอเคโอเค
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
เซต
ยังไม่ใส่เลย
เสื้อมันโดด
Action
อืมสรุปใส่
เสื้อมันโดดไปสิ เสื้อมันโดด
โดดใช่ไหม
ใช่
เอาใหม่
เอาใหม่
ปากแล้วแล้ว
ไม่หมด
โอ๊ย เหรอ
มองกล้อง อ๋อหนูต้องพูด เอาใหม่เอาใหม่
ไม่หนูต้องเล่นต่อนะหนูหนูต้องเล่นต่อ
เอ็นเทเลส
หนูต้องหนูต้องพูด
เออ
โอเค
ปิด
เทคสาม
ตี
เอาแต่ไซส์คอเลยนะหรือไง
เหมือนเดิมเมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวผมแล้วผมโอเค มา
เซต
Action
เอาใหม่
โอ้ my god ปิด
มันติดมันติด เอาใหม่
คลิปโลอยู่
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
ครับ เอาอย่างนี้เลยจบ
ต้องคุมไหล่นิดนึง ขอโอเคมา
อันนี้
มา แต่มันขอวงสวิงนิดนึงได้ไหม
ได้
อ่ะ มาสามสองหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เลน เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ
แต่ไม่เล่นเอ้ยช้าไปหน่อย
ยอดเยี่ยมวัยรุ่น
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ Action
มันจะจบยังไงวะ
ไม่ได้
เอ็นไหมเอ็นไหม
เอ็นใจ
เอ็น slate ครับ
แต่ติดผมแทนนะ
เออแต่มันจะไปติดผมอ่ะ
cut สาม take หนึ่ง end slate สอง
เนี่ยเขาคิดมาแล้วถึงมีเนคไทอะ
ติด
Set
Action
เงียบนะจ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยเลิฟพี่ขอโทษโอ๊ยเจ็บไหม
นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรโอเคละ
พี่ขอโทษ
แต่มันไม่ติดผมนะ <laughs> เนี่ยแล้วพี่ยกขึ้นไม่เกี่ย
เออ
มันต้องหลอก
จ้ะ end slate
กล้องติด
Set
Action.
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ยิน เอาใหม่ไหมหรือว่าจุ๊บไปเลย โอเค
จุ๊บเลย
คลิปโล
Roll
อืม
Set Action
อ๋อโอเค
เอาที
โอเคโอเค
Set
จุ๊บอย่างเงี้ย
เออเออโอเค
โอเค
Set and action
ขออีกทีโอเค โอเค
คนเลยอย่างนี้
จบแบบจุ๊บเอา
โอเคจุ๊บแบบจุ๊บนะ
คลิปโล
Set Action
เอ้า
ทำไมจะจบอ่ะ
ก็แม่บอกจุ๊บอ่ะ
ก็บอกว่าจุ๊บมันก็จบหมดจุ๊บไง
อ้าว
End slate
เราสิ อัพ
Cut สี่